สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ปกตินะครับ ท่าน ปอกส้มกันยังไงครับ ปกติเราก็จะปอก ลักษณะแบบนี้ครับ ปอกออกไปเลยนะครับ ก็จะปอกกันลักษณะนี้นะครับ ก็ปอกให้หลุดเปลือกหลุดออกไปเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีการปอกที่ ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ทำให้ ส้มเราน่าทานนะครับ ก็คือเราก็จะปอกหัวนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการปอกที่ท้ายของเขานะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ครับ เราก็จะ ฉีกตรงกลางมานิดนึงนะครับ ให้ ทะลุหากันแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะลอกข้างล่างอีกนะครับ ให้ ก็จะเป็นการปอกส้มที่น่ารับประทานนะครับ แล้วก็จะไม่เหมือนใครนะครับ นะครับ ปอกแบบนี้นะครับ ก็จะ ยากลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อเราปอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็น่าทานนะครับ ก็ความกว้างตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนิ้วนะครับ นิ้วเราทาบไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราปอกมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการฉีกออกมานะครับ นี่ครับ ก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ส้มเราก็จะไม่หลุดออกจากกันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเขาติดอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็หยิบกินได้เลยครับ หวานนะครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดออกจากกันนะครับ เพราะว่าข้างหลังนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ วิธีการปอกส้มแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ